สวัสดีครับร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้เรามาดู รถแทรกเตอร์ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ที่อู่แสนเจริญแทรกเตอร์นะครับ สาขาหนึ่งนะครับ วันนี้นี่มี L สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับเข้ามา เข้ามาเพิ่มเติม แล้วก็มี สี่สิบห้า ดี ไอ Special เข้ามาอีกคันนะครับ เดี๋ยวผมพามาดู ไล่ไปตั้งแต่ L สี่เจ็ดศูนย์แปด ก่อนนะครับ สี่เจ็ด คันนี้นะครับเป็นรถปี ปีห้าหกนะครับ ปีห้าหกเป็นตัว ดี ที นะครับเจ้าของเดิมเขาเขาติด S เอส พี มานะครับ แต่ว่าเป็นตัว ดี ที นะครับ เป็นรถปีห้าหกนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์นะครับ ใบดันแล้วก็ผานพวนนะครับ ใบดันผานพวนนะครับ สภาพยางหลังนี่อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหน้าอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้คือรถเพิ่งเข้ามาถึงนะครับ ทางร้านเอามาให้ชมก่อน ก่อนที่ทางร้านจะปรับสภาพนะครับ ก่อนที่ทางร้านจะปรับสภาพนะครับ เบื้องต้นที่ตามที่ผมดูคร่าวๆ ก็คือ คานหน้านี่ต้องได้เช็คนะครับ ระบบเฟืองเดือยหมูนี่น่าจะรูดนะครับ ตรงนี้ทางร้านปรับปรุงแก้ไขให้ แล้วก็ซีลน่าจะรั่วที่ซีลคอหลังนะครับ ซีลคอหลังรั่วนะครับ ซีลคอหลังรั่วนะครับ ส่วนผาน ผานนี่สภาพสมบูรณ์นะครับ เป็นของตาช้าง ดี เอช สองสี่หก เอฟ นะครับ Heavy Plus นะครับ ใบเต็มใบสวยนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีจุดรั่วซึมอยู่ที่แขนยกนะครับ ชุดโอลิงแขนยกน่าจะรั่ว นะครับ แล้วก็พวกซีล ซีลล้อหลัง ซีลล้อหลังก็น่าจะรั่วนะครับ ก็คือผมให้ดูตามสภาพก่อนนะครับ พี่น้องก็ดูว่าจุดที่มันแก้ไขตรงไหนตรงไหน เดี๋ยวทางร้านจะไล่เก็บ จุดแก้ไขให้หมดเลยนะครับ ซีลล้อหน้าก็รั่วทั้งสองข้างนะครับ ก็คือล้อหน้าเนี่ยผมเช็คให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ อ่าคันนี้นี่ เป็นรถที่แรงมากนะครับ ติดเทอร์โบ นะครับ เป็นรถติดเทอร์โบนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนที่อยากได้รถที่ติดเทอร์โบก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ ควันไม่มีขาวนะครับควันไม่มีขาวระบบทำงานปกติ นะครับ ระบบของเครื่องระบบไฮดรอลิก ปกตินะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเช็คชุดคานหน้า ชุดคานหน้าชุด ซีลคอหลัง คือเช็คระบบให้พร้อมใช้งานนะครับ อันนี้เรามาลองเรามาลองดูระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำระบบเครื่องนะครับ ว่าเครื่องดีไหมเครื่องมีไอไหมควันขาวไหมนะครับ ราคาที่ทางร้านขายนะครับที่ทางร้านขายนี่ทางร้านขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับพร้อมผานพวน พร้อมใบดันนะครับถ้าเกิดพี่น้องอยากได้โรตารี่เพิ่ม เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูโรตารี่ผมจะพาไปดูตัวยกมัน ผานยกร่องผานขุดมันนะครับเผื่อพี่น้องสนใจเพิ่มเติมนะครับ รถเครื่องดีเกียร์ดีนะครับควันไม่มีขาวนะครับพี่น้องเอาไปใช้งานนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ราคานี้นะครับพร้อมปรับสภาพให้ นะครับพร้อมปรับสภาพให้ทั้งคัน ปรับสภาพนี้ก็คือว่าทำสีล้อนะครับทำสีล้อทำสีใบดัน นะครับแล้วก็ ปรับปรุงแก้ไข นะครับปรับปรุงแก้ไขชุดขับเคลื่อนนะครับตัวที่แตกตัวที่บินเราเปลี่ยนออกนะครับเอาให้พี่น้องได้ไปใช้งานกันยาวๆนะครับ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทพี่น้องบางท่านถามว่าจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดไฟแนนซ์ได้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้แต่ จะมีเงินต้องมีวางเงินดาวด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนที่สนใจนะครับระบบการจัดไฟแนนซ์ก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับว่าเราจัดเราส่งยังไงนะครับหรือพี่น้องต้องการที่จะส่งเป็นรายปีนะครับส่งรายปีก็จัดได้นะครับแต่ว่าผ่านธกสพี่น้องต้องเป็นสมาชิกธกสเท่านั้นนะครับถึงจะซื้อผ่านธกสได้ถึงจะได้ส่งเป็นรายปี นะครับ นะครับก็ต่อไปทางร้านก็จะไปจอดล้างนะครับล้างเสร็จทางร้านก็จะเก็บ เก็บระบบ ทุกจุดนะครับก่อนที่ทางร้านจะเอาไปจอดโชว์อยู่ที่สาขาสองนะครับเวลาพี่น้องมาดูก็พี่น้องที่เข้ามาดูที่สาขาสองนะครับเดี๋ยวเรามาดู เครื่องเครื่องมีไอไหมนะครับแล้วก็น้ำดันไหมนะครับแล้วเรามาดูกันนะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ มันมีแนวล็อกเหมือนกัน นี่ครับชุดเทอร์โบ นะครับชุดเทอร์โบ นะครับพี่น้องท่านไหนอยาก อยากได้ติดเทอร์โบ นะครับ รับประกันความแรง การเร่งเครื่อง เร่งเครื่องเนี่ย เครื่องดีนะครับเครื่องดีอ่าเรามาดูว่าเครื่องเคยเปิดมาหรือยังเครื่องยังไม่เคยเปิดนะครับ นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวทางร้านจะเก็บงานการระบบสีให้นะครับตอนนี้บางโคน บางโคนทั้งสองข้างนะครับช่วงบางโคนช่วงท้ายเราก็จะเก็บงานสีสีล้อ แล้ว แล้วก็สีใบมีดนะครับแล้วก็จะเก็บงานเก็บรายละเอียดให้สวยนะครับหลังคาเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ก็ฝากพี่น้องพิจารณาด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนที่หา แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด อยู่สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู สี่สิบห้า หน่อยนะครับ สี่สิบห้า ดี ไอ Special ตอนนี้ ช่างกำลังเก็บงานอยู่ นะครับ ก็เบื้องต้นนี่คือหางกระตุกนะครับหางกระตุกช่างก็ได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับเปลี่ยนโอลิงเปลี่ยนชุดโอลิง ไปแล้วนะครับกำลังประกอบนะครับ ส่วน ช่างใหญ่ฝั่งนี้ก็ กำลังจะเปลี่ยนประเก็นนะครับกำลังจะเปลี่ยนประเก็นประเก็นน่าจะประเก็นน่าจะสึกนะครับ ประเก็นจะสึกนะครับคันนี้ก็เครื่องดีนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนประเก็นเสร็จนะครับเปลี่ยนประเก็นเสร็จเดี๋ยวลองระบบเสร็จเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเป็น สี่สิบห้า ดี ไอ Special นะครับ สภาพยางก็สวยเหมือนกันนะครับ ยางสวยยางหน้าก็อยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวมาดู ตอนที่ ช่างเขาซ่อมเสร็จนะครับช่าง ซ่อมเสร็จเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนรถกระบะนะครับรถกระบะก็ขายนะครับขายซาก นะครับขายซากพี่น้องสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ หรือพ่อค้าจะเอาไปตัดสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูโรตารี่หน่อยนะครับ โรตารี่ตัวนี้เป็นโรตารี่ของโชคชัยนะครับ โรตารี่โชคโชคของโชคชัยใส่ได้ไม่เกินสี่สิบแรงนะครับราคาอยู่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับของโชคชัยนะครับสนพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับราคาต่อรองก็ได้ นะครับมาดูฝั่งนี้หน่อย นะครับ ฝั่งนี้นี่ อาจจะมีคานคานโค้งของสี่สิบเจ็ดแรงนะครับมีอยู่สองตัว เฉพาะคานนี่ตัวละ สามพันห้าร้อย นะครับ คานโค้งเนี่ยเฉพาะคานตัวละ สามพันห้าร้อย ชุดตักมันนะครับชุดตักมันผมถอดออกจากสามสิบสี่แรงนะครับราคาอยู่ เก้าพันห้าร้อย นะครับ เก้าพันห้าร้อย นะครับ ขุดมัน นะครับขุดมันนี่ราคาอยู่ อ่า หกพันห้าร้อย นะครับ ยกล่อง ยกล่องนี่อยู่ราคาหมื่นหนึ่งนะครับเอาง่ายๆชุดเนี้ยคู่เนี้ยคู่ผันยกล่องกับขุดมันนี่หมื่น หมื่นห้าพันห้าร้อยครับ หมื่นห้าพันห้าร้อยคู่นี้นะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับโรตารี่ โรตารี่หนึ่งเก้าสองนะครับตาช้างหนึ่งเก้าสองนะครับมีใบเต็มมีใบหักนะครับเป็นตาช้างหนึ่งเก้าสองนะครับสภาพด้านหลัง ประมาณนี้นะครับ หนึ่งเก้าสอง ราคาอยู่ สามหมื่นสี่พัน นะครับ สามหมื่นสี่พัน นะครับ รถอีแตนซิ่งนะครับเฉพาะโครง หมื่นแปดพัน นะครับคันนี้ หมื่นแปดพัน นะครับอีแตนซิ่ง นะครับ หมื่นแปดพัน นะครับ นะครับพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับสนใจตัวไหนก็สอบถามได้แหนบก็มีนะครับแหนบมือสองนะครับ ตับละไม่ไม่กี่ร้อยนะครับเข้ามาดูได้พี่น้องท่านไหนสนใจนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเก็บงานเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมพี่น้องที่เข้ามารับชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนที่กดติดตามไปแล้วอย่าลืมไปกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ
หกล้อหกล้อครับไม่ไหนหกล้อ